ลิเวอร์พูลกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการเจรจาสัญญากับแอนดี้ โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายคนสำคัญของพวกเขาเมื่อฤดูร้อนใกล้เข้ามาวงการฟุตบอลเต็มไปด้วยการคาดเดา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับความสนใจของบาเยิร์น มิวนิกในโรเบิร์ตสัน แม้จะมีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับการเชื่อมโยงกัปตันทีมชาวสกอตกับบาเยิร์น มิวนิกแต่ลิเวอร์พูลก็ยังคงไม่มีอุปสรรคในการแสวงหาการขยายสัญญา ตามรายงานวงในจากวงการฟุตบอลลิเวอร์พูลกำลังวางแผนเชิงกลยุทธ์ที่จะเริ่มการเจรจาข้อตกลงใหม่กับตัวแทนของโรเบิร์ตสัน ไม่ว่าจะในช่วงฤดูร้อนที่กำลังจะมาถึงหรือช่วงสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ การตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางความสนใจจากบาเยิร์น มิวนิกยักษ์ใหญ่แห่งวงการฟุตบอลเยอรมัน ซึ่งเพิ่มชั้นเชิงที่น่าสนใจให้กับการเจรจา แหล่งข่าวฟุตบอลชี้ให้เห็นว่าลิเวอร์พูลกระตือรือร้นที่จะบรรลุข้อตกลงกับโรเบิร์ตสัน ในขณะที่สโมสรกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในการเป็นผู้นำ ลิเวอร์พูลกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ในขณะเดียวกันก็ให้ความสำคัญกับการขยายสัญญานักเตะคนสำคัญด้วย แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย ลิเวอร์พูลก็แสดงความมั่นใจในระดับสูงในการต่อสัญญาของโรเบิร์ตสันได้สำเร็จโดยไม่พบกับอุปสรรคสำคัญ แบ็กซ้ายรายนี้ซึ่งย้ายจากฮัลล์ซิตี้มาสู่ลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบเจ็ด ได้กลายเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จและมีอิทธิพลอย่างสูงในสนาม